กำแพงกั้นน้ำกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร กั้นพื้นที่ระหว่างคลองรังสิตและเมืองเอก ซึ่งเป็นด่านรับน้ำก่อนถึงกรุงเทพมหานคร ที่ได้สร้างขึ้นหลังเหตุการณ์มหาอุทกภัย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม หากมองย้อนกลับไปถึงการเริ่มก่อสร้างนี้ อาจเรียกได้ว่าเป็นการแก้ปัญหาแบบวัวหายแล้วล้อมคอกหรือเปล่า
ถ้าไม่สร้างก็เสี่ยงกันนะถ้า
อืม
คือถ้าไม่มีกำแพงกั้นน้ำเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าปีไหนน้ำจะมาเยอะ ถ้าเราไม่ทำเนี่ย เราก็ไม่มีความมั่นใจว่า เราจะสามารถกันน้ำได้
อืมอืม
แต่ถ้ามันไม่เกิดปุ๊บ เราสร้างเนี่ยใช้ทุนสูงมาก
อืม
เป็นหมื่นล้าน
หากมองจากสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านในละแวกนี้ อาจเห็นได้ถึงความเหลื่อมล้ำระหว่างสองฟากฝั่งของกำแพง ทั้งด้านทางฐานะและสิทธิประโยชน์ที่ได้รับจากการสร้างกำแพงกั้นน้ำ
ก็ท่วมไง เพราะกำแพงเขาไม่ได้กั้นให้เรา เขากั้นให้ ให้คนในกรุงเทพ
กรุงเทพ อืมแล้วแล้วเราแบบไม่ ไม่
ก็เรามาอาศัยอยู่อย่างงี้
ไม่เสียดาย
มันก็ ยังไงอะ ไปร้องเรียนอะไรเขาไม่ได้หรอก เพราะเราอาศัย ก็ก่อนป้าอยู่ข้างในเมืองเอก ตรงนั้นมันมีสวนมีอะไร ทำสวนกัน ทีนี้พอเขาซื้อเขาทำเมืองเอก เขาก็ไล่ออกมาข้างนอก คนจนก็จะมาอาศัยตรงนี้อยู่
อืมอืม
ถ้าคนมีเขาก็จะไปซื้อที่ซื้อทางที่อื่นอยู่
ตั้งอืม
ชาวบ้านที่นี่เรื่องน้ำท่วมไม่เคยกังวล กังวลอย่างเดียวคือกลัวไล่ที่
กลัวโดนไล่ที่อ๋อ
ชาวบ้านที่นี่กังวลกลัวโดนไล่ที่อย่างเดียว
แล้วถ้าน้ำท่วมจริงๆนี่คือเขาก็ไม่ย้ายไปไหนแล้วอยู่นี่เลย
ก็ไม่ไปนะ ชาวบ้านเขาก็อยู่กันน่ะ นอกจากว่าหลังไหนที่อยู่ไม่ได้จริงๆอ่ะ ที่มิดจริงๆอ่ะ
อืม
สาม ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ เขาก็จะไปอยู่ตามบ้านญาติ บางทีก็ไปอยู่ตามที่ศูนย์ที่เขาจัดให้
อ๋อ
แต่จะถามว่าวัวหายล้อมคอกไหม มันก็อาจจะเชิงนั้น
อืม
แต่พูดถึงว่าถ้าทำแล้วผลประโยชน์ของมันก็คือ ก็ดีกว่าใช้กระสอบทราย
อืมอืม
เพราะกระสอบทรายมันจะแค่ปีนั้นแล้วแล้วกัน
อืม
เอามาทีเดียวละลายน้ำทิ้งไป
อืม อืมสองมาตรฐานไหมครับตรงนี้ท่วมหลังกำแพงไม่ท่วมแต่อยู่ใกล้กัน
ใช่ใช่ใช่ตรงเนี้ยก็ตอนทำประชาคมก็ชาวบ้านก็โอเคนะชาวบ้านก็ยอมรับได้
ฝั่งนี้ยอมรับฝั่งนู้นได้เหรอครับ
ใช่ใช่ยอมรับได้ยอมยอมที่จะอยู่กับน้ำเพราะว่าที่นี่เขา ตอนทำประชาคมเขายอมอ่ะเขาก็คุยกันแล้ว
ในขณะที่ชาวกรุงเทพมหานครอุ่นใจ จากกำแพงกั้นน้ำที่สามารถป้องกันน้ำท่วมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีพื้นที่อีกหลายแห่งที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างกำแพงกั้นน้ำ เช่นเดียวกับชาวบ้านคลองรังสิต หมู่ ห้า แห่งนี้